เพื่อนๆยังครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้เราจะมารีวิวรถครับ
มัน
เราก็มีรถหลายคันเลย เป็นรถบรรทุกรถเยอะเลย นี่รถก็จะวิ่งซิ่งแรงเลยนะครับ น้องภูผาก็เล่นสนุกเลย อันนี้ครับ บึ้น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 โอ้ปิดฝาด้วยนะครับ อ้าวให้เพื่อนๆดูซิน้องภูผา
ไงต่อ
โอเค อ๋อ ไปอยู่ในเที่ยวในป่ากันได้ อ้าว สวัสดีครับ น้องภูผาสวัสดีครับ เพื่อนๆยังครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้เราจะมารีวิวรถอะไรครับ รถจากเซเว่นใช่ไหมครับ
รถ ใช่แล้วครับ
229 บาทนะครับ
มัน
เราก็มีรถหลายคันเลย เป็นรถบรรทุกรถเยอะเลย มีรถ
ก็แล้ว
เยอะเลย เราก็จะมาเริ่มแกะกันนะครับ เพื่อนๆ เราก็มาเริ่มแกะ
มีประตูอยู่ตรงนี้ด้วยสองค่ะ
อ๋อ มีประตูด้วยเหรอ โอ้โหรถ
อยู่ที่โรงรถแมคโครครับรถรวย
โอ้โห
มันทุกไรอ่าง
รถบรรทุกเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาแกะกันเลย จริงๆต้องใช้กรรไกรนะครับ แต่เราไม่มีกรรไกรนะครับ หมูผ่าก็จะเริ่มแกะแล้วนะครับ น้องผากำลังแกะรถอยู่นะครับ อ้าว น้องภูผาเริ่มแกะรถใกล้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆดูสิ นี่รถก็จะวิ่งซิ่งแรงเลยนะครับ บึ้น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  โอ้ไหนพ่อขอถ่ายอันนี้หน่อยครับ โอ้ อันนี้ก็สวยมาก
โอเคยังไงคุณพ่อจ๋า
โคแกะไงเราก็จะมาแกะรถแมคโครกันนะครับ อ๋อ มันเป็นแค่ที่ตัวต่อตรงนี้นะครับ เราก็จะมาแกะหนังยางออกนะครับ แกะหนังยางเลย จะมีรถแมคโคร
เปิดทนนี้ให้หน่อย
แล้วก็อันนี้รถขุดเจาะ
เปิดทนให้หน่อย
เราก็เริ่มแกะรถกันแล้วนะครับ
นี่แกะก่อน
นี่เราก็หาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะครับ ราคา 229 บาท หมูป่าก็เล่นสนุกเลย อันนี้ก็ต่อได้ไหม
วัว
อันนี้ต่อหัวรถบรรทุกได้ไหม โอ้โห มันแรงมากเลย มันแรงมากเลยเนี่ย ต่อไหนครับ น้องผาก็ต่ออยู่นะครับ มา เรามาต่อกันเลย อันนี้เป็นขาตั้งด้วยเอาไว้แบบกรณีที่ไม่ต้องต่อกับรถนะครับ เวลาต่อเราก็ เอียงใส่เข้าไปเลย เอียงใส่อย่างนี้ นี่ต้องต่อด้านข้างก่อน เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเลย แล้วก็บิด โอเค ต่อได้แล้ว บึน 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 ของผู้ผากำลังเล่นนะครับ สนุกมากเลย บึน
อืม
โอ้โห ปิดฝาด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆดูซิ ของผู้ผา มีรถขุดเจาะ รถแมคโคร รถบรรทุก โอ้โห มีเสียงด้วยนะครับ น้องภูผาทำเสียงด้วย
ว้า
เป็นรถ2คัน สนุกจริงๆเลย
อืมอืมอืม
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว
อืม
อ้าว ขึ้นไปแล้วครับ เพื่อนๆดู น้องภูผา ทำรถบรรทุก เรากำลังขนย้ายรถ เล็กซิ่งไปเที่ยวกันนะครับ รถเล็กซิ่ง2
อันนี้ต้องไปที่สถานีรถก่อสร้าง
อ๋อ อันเนี้ยเหรอ ใช่เหรอ
ใช่แล้วครับ แล้วต้องไปรถก่อสร้าง
อ๋อ ไปสถานีรถก่อสร้างเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้ไปหมาป่า ไปป่าป่า
ไปหมาป่านะครับ
เนี่ยป่าครับ
โอเค
ก็คือ
อ๋อ ไปอยู่ในป่าใช่ไหม อันนี้เราจะไปเที่ยวในป่ากันได้นะ
นี่ อืม
ว้า สวยมากเลยสีเหลือง นี่เหมือนจริงมากเลยอ่ะ เป็นรถของจริงเลยใช่ไหม
อืม
เป็นรถของจริงเลยไหม รถบรรทุกไปแล้ว รถบรรทุกไปแล้ว
ปิดประตูแล้ว